ท่านปู่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมจึงมีนกเอี้ยงบินวนเต็มท้องฟ้าไปหมด
คำจันทร์เนตรดาว รีบไปเอาไพฑูรย์จากนางจระเข้กุมภามาเร็ว วิชาดำดินคำจันทร์เนตรดาว รีบไปเอาไพฑูรย์มา มีผู้กำลังแย่งชิงไพฑูรย์ไป โอ้ย ไพฑูรย์อยู่แย่งชิงไปแล้ว พวกเจ้ามาเล่นน้ำยา ไร้ฝีมือเส้นดี
ผู้ใดกันขอรับ ที่บุกมาชิงไพฑูรย์ไป ต่อหน้าต่อตาพระยาอินทรีไกรสอนเช่นนี้
ในเมืองบางบท มีผู้มีวิชาดำดินอยู่มากนัก แต่ผู้ที่เก่งกาจ สามารถชิงตัวนางจระเข้กุมภาไปได้ มีเพียงผู้เดียว คือเผ่าพงกระบือ แห่งดินแดนอสุภนครเพียงเท่านั้น
พวกฝูงควายอย่างนั้นหรือขอรับ
ใช่ การปรากฏตัวของฝูงนกเอี้ยง ยิ่งทำให้ข้ามั่นใจว่า เป็นฝีมือของพญากระบือศิวกร ผู้ปกครองฝูงควาย ดินแดนทางใต้ของเมืองบางบท
<laughs> บัดนี้ ดินแดนสุพรรณครของเราได้ครอบครองมณีนพรัตน์ทั้งสองเม็ด คือทับทิมแดงที่ข้าครอบครองอยู่ และไพฑูรย์ ที่เจ้าชายมหิงสาลูกชายของข้าถืออยู่ <laughs>
พญากระบือศิวกร เจ้าแย่งชิงไพฑูรย์ไปจากข้าได้แล้ว เหตุใดจึงไม่สังหารข้าเสีย ปล่อยให้ข้ามีชีวิตรอดทำไม หากข้ามีชีวิต ไร้ซึ่งไพฑูรย์ ก็จงฆ่าข้าให้ตายเสียเถอะ
เจ้ายังตายไม่ได้นางจระเข้กุมภา
นางจระเข้กุมภา คือผู้ที่ครอบครองตำรามนตรามหาเวท ตำราเก่าแก่ของเผ่าพงจระเข้ และตำราเล่มนี้แหละ ที่จะช่วยให้ข้ากับท่านพ่อ ค้นหามณีนพรัตน์ทั้งเก้าภพ
<laughs>
ตำรามนตรามหาเวท มีแค่เพียงเผ่าพงจระเข้เท่านั้นที่สามารถใช้ได้
ข้ารู้ดี ข้าถึงไว้ชีวิตเจ้าไงนางจระเข้กุมภา
นอกจากข้า จะเป็นผู้เดียวที่สามารถใช้ตำรามนตรามหาเวทได้แล้ว ข้ายังรู้อีกว่า ใครคือผู้ที่ครอบครองมณีนพรัตน์อีกห้าเม็ด
ไกล เจ้าบอกข้ามาเดี๋ยวนี้นางจระเข้กุมภา
ข้าไม่บอกท่านหรอก ถ้าท่านไม่รับปากข้า ว่าถ้าข้าช่วยท่าน ให้ท่านได้ครอบครองมณีนพรัตน์เพิ่มอีกห้าเม็ด ท่านจะต้องให้กองทัพควายของท่าน ไปถล่มพวกมันเพื่อล้างแค้นให้กับข้า
ได้ ข้ารับปากเจ้า ผู้ใดคือศัตรูของเจ้า
เจ้าหญิงเข็มอัปสร และไอ้พนา มนุษย์ครึ่งช้าง
ภูลังกาดินแดนแห่งเมืองลับแล บังบดแดนนี้คนซัวสิต้องแพ้ภัย คิดดีทำดีเข้าไว้ แล้วสิได้สมปรารถนา
ดินแดนแห่งศีลแห่งธรรม เพื่อตอกย้ำให้คนเห็นว่า ผู้ใดคิดสัวในภูลังกา ผู้นั้นต้องโดนโทษทัน